มาเล่นชิงหลิวกันนะครับ ล่อลิงครับ นะครับ ลองมาดูผลงานว่าเราเล่นชิงหลิวแล้วจะได้ปลาอะไรนะครับ โอเคนะครับ มาถึงช่วงสายๆก็เริ่มมีแดดออกมานะครับ ก็รอลุ้นนะน่าจะ อากาศเริ่มเปิดนะฮะตอนนี้น้าหนเมฆกำลัง
งมหอย
งมหอยอยู่นะครับ <laughs> น้าตั้มก็มันรอลุ้นด้วยนะครับวันนี้ชิงหลิวตอนนี้นั่งรอปลาหน้าดินก็ ตกชิงหลิวไปก่อนนะ ก็ได้เป็นปลาประเภท ปลากลมปลาสร้อยปลากระบอกนะครับ โอเคนะครับติดตามกันต่อไปนะครับ
โอ้ ปลาอะไรฮะน้าเว็บโดนแล้วฮะ
โอ้ยปลาในทองครับ
โอ้โหปลาในทองครับในทองครับ ในทองครับในทอง โอ้โห ไหนฮะ ดูนะครับปลาอะไรปลาในทองนะครับตัวนี้ ไซส์สวยๆนะอาหารตัวไหนครับน้าเว็บอาหาร
ซองเขียวครับ
โอ้ฟิชฮุกซองเขียวนะฮะของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับสุดยอดครับ
ลม
ลม
ที่ว่าไงงู
สรุปผลงานวันนี้นะครับหนองผักหนามนะครับนาเว็บ ล้อลิงนะครับก็ได้ปลาในอยู่2ตัวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ปลา สวายนะครับสวายนี่ตีหน้าตีทุ่นลอยนะครับแต่ นาเว็บใช้ชิงหลิวเล่นล้อลิงนะครับ ก็ได้ปลาใน2ตัวนะครับปลาในก็ไซส์สวยอยู่นะครับนี่ฮะ โอเคนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามหน้าเว็บด้วยนะครับในช่องของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ โอเคนะครับ